สวัสดีค่ะทุกคน แม่หมอก็ขอโทษทีนะคะ ที่อาจจะหายไปหลายวัน แต่ตอนนี้แม่หมอกลับมาแล้วนะคะ ที่จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ฟัง คลิปหัวข้อของเราวันนี้ก็คือ ใครกันนะที่จะมาให้ความชัดเจน แล้วก็จะมาพร้อมกับจีบคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาเป็นใคร มีสองกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่งกวักน้อย สีเขียว กองที่สองสีฟ้า ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกวักน้อยสีเขียวนะคะ ไพ่ใบแรกก็ขึ้นคำว่า The Tower แปลว่า คุณกับเขาน่าจะจบกันไปบล็อกกันไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็ได้ หรือถ้าคุณไม่เคยรู้จักก็น่าจะเป็นคนที่แบบคุณไม่คาดคิดคาดฝัน เป็นคนรักเก่าจากอดีตชาติของคุณที่เขาจะกลับมา จีบคุณใหม่ ให้ความชัดเจนกับคุณใหม่ แต่ถ้าเป็นคนที่คุณเคยบล็อกกันไปที่ตอนนี้ใจคุณกับเขาก็ยังมีใจให้กันอยู่ที่เขาก็ถือคุณไว้อยู่ในมือ เหมือนว่าเขาอาจจะต้องไปชดใช้หนี้กรรมเก่าที่คุณและเขาได้สร้างมาร่วมกันก่อน ให้จบสิ้นก่อนนั่นเองเขาถึงจะกลับมาจีบคุณใหม่ได้ เพราะว่าอาจจะด้วยบุญและกรรมที่ทำร่วมกันมา มันจะต้องสะสางให้จบสิ้นก่อน ก็คืออาจจะมีใครบางคนที่รู้สึกว่าใจร้อนอยากจะได้ความชัดเจน ก็เลยอาจจะตัดจบกันไป แต่ในหัวใจของคุณและเขา ก็ยังถือกันไว้แน่นอยู่ไม่ได้ปล่อยให้ใครเข้ามา ความสัมพันธ์นี้เหมือนจบแล้วเริ่มต้นกันใหม่ได้ แค่คุณกับเขาจะต้อง อย่าเพิ่งหมดสิ้นศรัทธาในความรักครั้งนี้ ที่คุณอาจจะต้องให้เวลาเขา เหมือนเขาจะต้องไปคิดไปทบทวนว่าเขาจะต้องทำอย่างไรให้ชีวิตเขากลับมา ตั้งหลักปักฐานให้มั่นคงได้เหมือนเขาอาจจะแค่ รู้สึกว่า เขาทุกข์ทั้งกายตายทั้งเป็นในตอนนี้ที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาก็รู้สึก วุ่นวายหัวใจ และอาจจะด้วยทั้งหน้าที่การงานของคุณและเขาอาจจะมีความที่ ห่างไกลกัน ความสัมพันธ์ของคุณมันก็อาจจะรู้สึกเหมือนแบบ ดูเลือนลางห่างไกล ที่จะเป็นความจริงได้ คุณก็เลยจะตัดจบกันไปก่อนหน้านี้ก็ได้ เพราะว่า ด้วยบุญและกรรม ที่จะต้องสะสางให้จบสิ้นก่อน คุณจะต้อง อย่าเพิ่งหมดสิ้นหวังศรัทธาในความรักครั้งนี้ เหมือน อาจจะพักแค่ อาจจะไปรักษาตัวเองให้ตัวเอง มีจิตใจที่ พอมากกว่านี้ เพราะว่าคุณนั้นอาจจะเป็น คนที่เป็นพลังแรงใจที่ดีที่สำคัญที่ ต่างคนต่างเข้ามาเยียวยากันจนรู้สึกว่ามันหายขาดแล้ว เหมือนคุณกับเขาจะต้อง เหมือนได้มาปลดทุกข์ให้แก่กันและกันได้จบสิ้นไปแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ ให้ความชัดเจนกับคุณได้ เพราะว่ามันยังมีอะไรที่ค้างคา ใจที่เขาจะต้องไปเคลียร์ ให้ได้ให้จบก่อน แล้วยังอดีต ก่อนเก่าที่ทำให้ เขาและคุณอาจจะกลัว การที่จะ เริ่มต้นใหม่ที่จะเปิดใจก็ได้ ก็เลยจะต้องให้เขาใช้เวลา แบบคุณอย่าเพิ่ง ใจร้อนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่จะต้องให้เวลาเขา อย่าแบบ เพิ่งด่วนตัดสินใจหรืออย่าคิด อะไรที่มันแง่ลบ เพราะทุกอย่าง มันคือโชคชะตาเขากำหนดเอาไว้แล้วว่า คุณกับเขาต้องได้มาพบมาเจอกัน มารักกัน จีบกันใหม่ที่เขา จะกลับมา ขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่ความรักของคุณมีสิทธิ์ที่จะสำเร็จสมหวังดังใจหมายได้ แต่คุณจะต้อง ใจเย็นใจดี มีพลังคิดดีคิดบวกเข้าไว้ เพราะว่าความสัมพันธ์คุณก็คือ ไปดับทุกข์ในหัวใจ ให้กันได้ตื่นรู้แล้ว อีกไม่นานเขาก็คงจะกลับมาขอคุณเริ่มต้นใหม่ แต่คุณจะต้อง อย่าใช้อารมณ์ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ที่ต่างคนก็ ต่างยังถือกันเอาไว้แน่นในหัวใจ ความรักครั้งนี้ถึงแม้มันจะจบก็สามารถที่จะ คบกันใหม่เริ่มต้นตั้งหลักกันใหม่ได้ เขาอาจจะแค่ถอยออกไปตั้งหลัก เพื่อจะกลับมาพร้อมกับ จีบคุณใหม่ พร้อมจะให้ความเปิดเผยชัดเจนกับคุณแล้ว เพราะคุณนั้นอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นในหัวใจเขามากที่สุด เพราะคุณนั้น เป็นพลังงานที่ดีที่สงบร่มเย็นในหัวใจตั้งแต่มีคุณและเขาอยู่ ในชีวิตของกันและกันมา อาจจะยาวนานพอสมควรแล้ว ที่เขา รู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจแล้วที่จะให้ความชัดเจนเป็นธรรมกับคุณ เพราะเขารู้ว่าไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณไปได้ เหมือน ครั้งนี้เขาจะแลกด้วยหัวใจ เขาจะมายอมคุณ ใน ให้เกียรติคุณทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณนั้นเป็น ผู้ฝ่ายตัดสินใจก็ได้ ก็คือเขารู้แล้วว่า ไม่สามารถที่จะสูญเสีย คนรัก ดีๆอย่างคุณได้ เพราะคุณนั้นคือพลังแรงใจที่สำคัญที่เขา รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาได้ทำความฝันนั้นได้สำเร็จสมหวัง ทั้งยังมีสิ่งดีๆที่เขาจะนำพามาให้หรือมา พร้อมกับการขอโทษขอโอกาสกับคุณด้วยก็ได้ ก็คือเขาจะมี อะไรที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยก็ได้ แบบที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่าเขาจะกลับมาก็ได้ ก็ต้องเป็นคนที่ คุณจบกันไปบล็อกกันไปก่อนหน้านี้ น่าจะเป็นคนที่ คนรักเก่าของคุณ หรืออาจจะเป็นรักเก่าจากอดีตชาติก็ได้นะคะ มีสองกรณี ที่เขาจะมาแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะเป็นใครคนนั้นแหละที่เขาจะเข้ามา น่าจะ เป็นคนที่ คุณรู้อยู่ในจิตใจว่า ต่างคนก็ต่างมีใจให้กันอยู่ตอนนี้ที่คุณจะต้อง อย่าเพิ่งหมดสิ้นศรัทธาในความรักครั้งนี้ จงให้เวลาเขา ได้ตัดสินใจ ก็ขอให้คุณนั้นทำใจให้นิ่งๆ ใจเย็นเข้าไว้ อย่าใช้อารมณ์ในความรัก แล้วก็ คุณจะได้กลับมาตั้งหลักปักฐานกันใหม่ เหมือนโชคชะตาคุณ จะเหวี่ยงให้เขากลับมาครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้ว ทุกอย่างกำลังจะ โดดเด่นชัดเจนขึ้นมาแล้ว อยากจะให้คุณนั้นเชื่อใจในกันและกัน จงยึดมั่นศรัทธา ในความดีในบุญบารมีที่คุณได้เคยสร้างสะสมกันมา ว่าคุณจะต้องกลับมาได้สิ่งดีๆในชีวิตที่ คุณจะได้กลับมาตั้งหลัก ปักฐานกันใหม่ เหมือน มาครั้งนี้เขาอาจจะมาพร้อมกับ พลิก โชคชะตา ให้กลับมา ฟื้นคืนชีพใหม่ ได้มีชีวิตใหม่ในรูปแบบที่คุณ ต้องการปรารถนาก็คือเขาจะมาตามใจให้เกียรติคุณทุกอย่างให้คุณได้เป็นคนตัดสินใจ เขาจะ มารักษาบาดแผลใจให้กับคุณ ที่คุณจะรู้สึก หายทุกข์หายโศก หมดเวรหมดกรรมหมดชะตากรรมได้ชดใช้ให้กับอดีตก่อนเก่าได้หมดแล้วนั่นเอง ก็คงจะอีกไม่นานนี้ ที่เขาจะเข้ามาจีบคุณ นี่ก็อาจจะเป็นแค่พลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง กวักน้อยสีฟ้านะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นคำว่า The Lover ก็แปลว่าเป็นคนรักของคุณที่คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ ที่คุณอาจจะตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอ ที่พบหน้า ที่อาจจะเคยสื่อสารผ่านโซเชียลออนไลน์ หรืออาจจะเคยเป็นครูสอนให้คำปรึกษากันมาก่อนหน้านี้ก็ได้ ที่ต่างฝ่ายต่างเงียบกันไป แต่ในหัวใจก็ยังถือกันไว้อยู่ เพราะอาจจะด้วยความที่เป็นคนที่แบบมีอีโก้ มีสเปค ก็เลยอาจจะทำให้เหมือนมีข้อเปรียบเทียบในความรักด้วยก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีคนรักอยู่แล้ว แต่เขาจะเอาคุณไปเปรียบเทียบวิเคราะห์หาเหตุและผลหาความเป็นจริงว่ามันจะเป็นความรักจริงแท้ได้ไหมที่เขากำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ ที่คุณ และเขาอาจจะรู้อยู่ในใจรู้อยู่ในความคิดก็ได้ว่า ที่ทำให้คุณรู้สึกคิดมากกังวลใจในตอนนี้ว่าเขารักคุณไหม คือต่างฝ่ายต่างคิดเช่นนั้น เหมือนต่างคนต่างกักความรู้สึกเอาไว้ไม่ค่อยเปิดเผยใจให้กับกันได้รับรู้ เหมือนคุณจะต้องซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเองทั้งคู่ ถึงจะได้เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้ เหมือนจะต้องส่งสารบางอย่างให้เขาได้รับรู้เช่นกัน เขาจะได้รู้ว่าคุณนั้นก็รักเขาเช่นกัน ก็ต้องการเขาเช่นกัน ที่คุณนั้นก็ต้องกล้าเปิดใจ เขาจะได้กล้าเข้ามาจีบคุณ อาจจะด้วยความมีอีโก้ของเขาและคุณ หรืออาจจะไม่ใช่สเปคของกันและกันก็ได้ ก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยแน่ใจ แต่รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะตัดใจไปจากคุณได้ ก็เหมือนเป็นความรักที่แบบรักแล้วรักเลย แล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยน เป็นคนอื่นคนใหม่ได้ เพราะว่ามันเป็นพลังงานแบบ เหมือนมีคุณในชีวิตมันรู้สึกชีวิต มันดูสดใสมีชีวิตชีวา รู้สึกว่า กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก กล้าตัดสินใจ กล้าทำ ตามหัวใจของตัวเองได้เหมือน ต่างคนก็ต้องต่างแบบรักตัวเองให้เป็น เห็นคุณค่าตัวเองให้ได้ เหมือน รู้ว่าตัวเองจะต้อง ทำตัวให้น่ารัก ให้น่าถูกรัก ถูกดึงดูดเข้ามา คุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน ในความรักครั้งนี้จะต้องซื่อสัตย์ในหัวใจของตัวเอง ทั้งคู่ ดูน่าจะเป็นคน ความรักครั้งใหม่ไม่ใช่คนเก่านะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจ แค่เขาอาจจะเป็นคนที่ ยังไม่ได้แสดงออก บอกว่ารักคุณเท่านั้น เพราะเขาอาจจะเก็บไว้ เขาอาจจะหลอกหัวใจของตัวเองอยู่ หรือปิดกั้นตัวเองอยู่ตอนนี้ แต่ตอนนี้เขาอาจจะเริ่ม รู้ในหัวใจของเขาแล้วตั้งแต่ คุณกับเขาได้นิ่งเงียบหายไปก็คือ ได้ตื่นรู้แล้วว่าคุณนั้นคือ สิ่งที่ดีงามที่ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาไม่เงียบเหงาเหมือนก่อนเก่าที่คุณและเขาจะต้องได้กลับมาตกลง บางอย่างร่วมกัน ที่ เขาคนนั้นก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อหัวใจถ้ารักใครก็จะรักแบบ จริงใจฝังลึก แต่อาจจะตัดสินใจช้า และอาจจะด้วย ฟ้าก็อาจจะเริ่มเปิดทางเส้นทางรักให้กับคุณแล้วนั่นเองคุณถึงจะได้เวลาที่จะถูกรักแล้ว มันก็อยู่ที่การตกลงของคุณว่าคุณจะต้องการแบบไหนก็ขอให้พูดกันไปแบบตรงๆอย่ากักเก็บความรู้สึกเอาไว้เปิดเผยใจให้กันได้รับรู้ คุณจะเป็นคู่ที่แบบ เป็นคู่ คิดคู่คิด เป็นคู่สร้าง คู่สมคู่คิดคู่มิตรคู่สร้างสรรค์ คู่ที่ปาฏิหาริย์นำพามาให้ได้พบได้รักกัน เหมือนชีวิตรักของคุณกำลังจะกลับมาแบบ เบ่งบาน โรแมนติกแสนหวานอีกครั้งหนึ่งจากที่เงียบเหงามานาน เขาจะปรากฏตัวปรากฏกายให้คุณได้เห็นในเร็ววันนี้ ตอนนี้เขาอาจจะกำลังวางแผนอยู่ที่จะเข้ามา บอกรักบอกความรู้สึก ให้กับคุณได้รับรู้แบบตรงๆ จงเปิดเผย ความในใจ ออกมาให้กันได้รับรู้เป็นคู่ที่เหมาะสมคู่ควรเป็นคู่ที่แบบเสมอเหมือนกันทั้งคู่ ถ้าคุณอาจจะเคยให้ใจเขาไปเขาจะ ให้ใจคุณกลับมาอย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นรักที่แบบเท่าเทียมเสมอภาคต่างคนต่างให้ได้รับที่เท่าเทียมกันอย่างแน่นอนในความรักครั้งนี้ ที่ปาฏิหาริย์นำพามาให้ได้รักได้รู้จักกัน แล้วเขาก็คิดว่านี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญที่ทำให้เขารักคุณแบบ ไม่เคยแบบหมดสิ้น เหมือนรักแล้วรักได้อีก รักที่กำลังจะเติบโตเบ่งบานแล้วนะคะ ในชีวิตของความรักของคุณ ที่เขาจะกำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ แล้วก็อยากจะให้คุณนั้น เจอความรักดีๆ มีความสุขสมหวัง นี่ก็อาจจะเป็นแค่พลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ